5 เทคนิคลดโซเดียม ช่วยให้เราบริโภคโซเดียมได้น้อยลงและช่วยให้เราลดอาการตัวบวมได้ด้วยค่ะ โซเดียมนะคะถือว่าเป็นอาหารยอดฮิตของคนเอเชียหรือของคนไทยเราเลยค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะจะชอบบริโภคโซเดียมกันมาก ซึ่งมาจากพวกส้มตำยำแซ่บของรสจัดต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นพวกของหมักของดองค่ะ และโซเดียมเนี่ยค่ะก็เป็นตัวปัญหาค่ะ ที่เป็นสาเหตุทำให้ผู้หญิงตัวบวม แล้วก็มีเซลลูไลท์ที่ขาได้ง่าย และมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งค่ะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ไวด้วยเช่นกันวันนี้เจ๊ก็มีวิธีนะคะ ที่จะช่วยทำให้เราบริโภคโซเดียมได้น้อยลงค่ะ วิธีที่ 1 เลยนะคะ ปรุงอาหารด้วยตัวเองค่ะ หรือง่ายๆทำอาหารรับประทานเองค่ะ เพราะการที่เราทำอาหารรับประทานเองค่ะ มันจะสามารถทำให้เราอะค่ะ ควบคุมปริมาณโซเดียมหรือแม้กระทั่งพวกน้ำตาลได้ค่ะ และสามารถทำให้เราควบคุมพลังงานแล้วก็แคลอรี่ในอาหารของเราได้ แต่ถ้าเราไปซื้ออาหารทานเองนะคะ เราอาจจะไม่สามารถทราบได้ว่าปริมาณโซเดียมเนี่ยมากหรือน้อยแค่ไหน หรือถ้าเราจำเป็นต้องซื้ออาหารนะคะ ถ้าเราไปซื้ออาหารประเภทที่ต้องมีการปรุงเพิ่มค่ะ เช่นทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็ไม่ต้องปรุงอาหารเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ เพราะอาหารแต่ละชนิดนะคะ จะมีปริมาณโซเดียมที่สูงอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราไปปรุงเพิ่มก็ทำให้เราได้ปริมาณโซเดียมหรือน้ำตาลเพิ่มขึ้นค่ะ ข้อ 2 นะคะ นั่นคือลดการบริโภคอาหารแปรรูปค่ะ เพราะว่าอาหารแปรรูปค่ะเขาจะมีปริมาณโซเดียมที่สูงค่ะ และแถมมีคาร์โบไฮเดรตด้วยทำไมอาหารแปรรูปถึงมีโซเดียมสูงทราบไหมคะ เพราะว่าโซเดียมค่ะ มันจะมีส่วนช่วยถนอมอาหารค่ะทำให้การเก็บอาหารค่ะมีอายุในการเก็บอาหารได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ อาหารแปรรูปส่วนใหญ่ค่ะ เขาก็เลยนิยมนะคะ เพิ่มปริมาณโซเดียมเข้าไปค่ะ เพื่อทำให้อาหารเก็บได้นานค่ะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ โซเดียมค่ะยังทำให้อาหารแปรรูปมีความอร่อยแล้วก็เข้มข้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารแปรรูปนะคะ หรือบริโภคอาหารแปรรูปให้น้อยลงค่ะ ส่วนข้อ 3 ค่ะ ลดปริมาณการกินน้ำซุป น้ำแกง หรือลดปริมาณการทานน้ำจิ้มให้น้อยลงค่ะ เพราะว่าน้ำซุปนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีปริมาณโซเดียมที่สูงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้ำซุปต้องมีความอร่อยค่ะ การปรุงรสชาติของน้ำซุปนะคะ ก็จะมีพวกผงปรุงรสนะคะ หรือซอสต่างๆ ในปริมาณที่เยอะค่ะ อาจจะรับประทานได้ค่ะ แต่เจี๊ยบไม่แนะนำให้รับประทานหรือบริโภคปริมาณที่เยอะมากจนเกินไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มทราบกันดีอยู่แล้วว่า เช่นน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสุกี้ หรือน้ำจิ้มต่างๆนะคะ ต้องมีปริมาณโซเดียมที่สูงแน่นอนค่ะ เพราะโซเดียมนะคะมันมาพร้อมกับความอร่อยค่ะในน้ำจิ้ม ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานน้ำจิ้ม เจี๊ยบแนะนำว่าให้ลดปริมาณการทานน้ำจิ้มให้น้อยลงค่ะ หรือแม้กระทั่งพวกซอสพริกซอสมะเขือเทศนะคะ พวกนี้ค่ะมีปริมาณโซเดียมที่สูงแถมมีน้ำตาลที่สูงด้วยค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ดูฉลากโภชนาการอาหารก่อนเลือกซื้ออาหารนะคะ เราซื้ออาหารประเภทไหนนะคะ ที่เขามีฉลากกำกับอยู่นะคะ ให้เราไปดูที่ฉลากก่อนเลยค่ะ นอกจากเราจะดูพลังงานหรือแคลอรี่แล้วก็น้ำตาลหรือพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วนะคะ สิ่งสำคัญเลยนั่นคือโซเดียมค่ะ เราควรเลือกนะคะฉลากที่เขียนนะคะข้างๆถึงว่ามีปริมาณโซเดียมนะคะไม่เกิน 140 มิลลิกรัมค่ะ หรือมีปริมาณโซเดียมที่ไม่เกิน 6% ค่ะ จะทำให้เราค่ะได้รับปริมาณโซเดียมที่ไม่มากจนเกินไปค่ะ อย่าลืมนะคะว่าอาหารตั้งแต่เช้ากลางวันแล้วก็เย็นค่ะ ทุกๆอย่างจะมีปริมาณโซเดียมทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งเนื้อสัตว์นะคะ เป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ได้ปรุงแต่งรสชาติเลย ในเนื้อสัตว์ก็มีปริมาณโซเดียมอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการอ่านฉลากเราควรเลือกซื้อนะคะ อาหารที่ปริมาณโซเดียมที่ต่ำไว้ก่อนนะคะ ข้อ 5 ค่ะ ปรับสมดุลในการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อค่ะ เราควรเช็คอาหารของเราในทุกๆ มื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวัน และก็มื้อเย็นค่ะ ถ้ามื้อเช้านะคะ อาหารไม่ได้มีปริมาณโซเดียมที่สูงนะคะ มื้อกลางวันเราอาจจะสามารถทานอาหารที่มีปริมาณโซเดียมระดับกลางๆได้ค่ะ หรือถ้ามื้อกลางวันของเรานะคะ เป็นอาหารที่มีปริมาณโซเดียมที่สูงอยู่แล้วนะคะ แนะนำว่ามื้อเย็นค่ะ เราควรเลือกรับประทานอาหารที่มีปริมาณโซเดียมที่ต่ำค่ะ ถ้าเราสามารถเช็คปริมาณอาหารทั้ง 3 มื้อนะคะ หรือของที่เราทานได้ตลอดทั้งวันค่ะ ไม่เลือกรับประทานอาหารที่มีปริมาณโซเดียมที่สูงทั้ง 3 มื้อ แบบนี้ก็จะสามารถทำให้เราลดปริมาณโซเดียมลงได้ค่ะ ร่างกายของคนเรานะคะ ควรได้รับปริมาณโซเดียมนะคะวันหนึ่งประมาณ 1,500 มิลลิกรัมค่ะ หรือไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะยังไงแล้วนะคะ ร่างกายของเรายังคงต้องการโซเดียมอยู่ค่ะ เพราะโซเดียมค่ะมีส่วนช่วยเกี่ยวกับระบบสื่อประสาทในร่างกายของเราค่ะ และโซเดียมนะคะยังมีส่วนช่วยในการปรับของเหลวในร่างกายให้เราได้อีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะปริมาณโซเดียมควรได้รับทุกวัน แต่ไม่ควรรับปริมาณที่มากจนเกินไปค่ะ